สวัสดีค่ะวันนี้เราอยู่ที่
สวัสดีค่ะ
Master Certified Used Car อุบลราชธานีค่ะ วันนี้พบกันกับเซลปอค่ะ
เซลหวานเย็นค่ะ
ค่ะ วันนี้เรามีรถมานำเสนอลูกค้าแล้วก็แฟนเพจนะคะ นั่นก็คือ
ใช่ค่ะ เป็นคันนี้เลยนะคะ Mitsubishi นะคะ Xpander นะคะ เครื่อง 1.5 GT ปี 2019 นะคะ ลูกค้า วันนี้นะคะเราจะมีโปรเด็ดๆอะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูรอบคันภายในภายนอกกันก่อนนะคะ เราจะมาแจ้งโปรรอบสุดท้ายนะคะน้องปอ
ค่ะ ไปดูกันเลย
เรามาดูรอบคันกันเลยนะคะ รุ่นนี้นะคะ คันนี้จะได้เป็นสีบรอนซ์เงินนะคะ ลูกค้าบอกเลยว่าสวยมากๆ และคุ้มค่าประหยัดน้ำมันนะคะ ใครที่กำลังมองหารถครอบครัวขนาดเล็ก ราคาประหยัดนะคะ ผ่อนเบาๆ สบายๆนะคะ แนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ สีบรอนซ์เงินนะคะ เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายนะคะ ลูกค้าบอกเลยนะคะ ถ้ามีเด็กมีครอบครัวที่มีลูกเล็กเด็กแดงอยู่ตรงนี้เราแนะนำเนาะมันจะอาจจะมีเด็กเล่นรถนู่นนี่นั่น ก็จะไม่เห็นร่องรอยก็คือแนะนำเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูภายในค่ะ มารับชมภายในนะคะ ก็เป็นเบาะหนังนะคะ ซึ่งดูแลรักษาง่ายนะคะ ใส่ของที่เป็นชิ้นใหญ่ ๆ ได้เลย สามารถพับเบาะได้นะคะเป็นรถครอบครัวอเนกประสงค์ได้เช่นเดียวกันนะคะคันนี้นะคะ ใครสนใจนะคะ ติดต่อ inbox เข้ามาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพาไปรับชมนะคะ ฝั่งคนขับกันต่อเลย เรามาดูนะคะคันนี้นะคะใช้งานไปเท่าไหร่แล้วนะคะ ซูมกันให้ชัดๆเลยนะคะ ใช้งานไปเพียง 70,000 เท่านั้นเองลูกค้า ซึ่งรถในหน่วยงานของเราบอกเลยว่าสวยไม่น้อยทุกคันนะคะ มีการตรวจสอบตามมาตรฐาน 210 รายการมาเรียบร้อยแล้วนะคะ รับรองไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนนะคะ ลูกค้าซื้อไปคุ้มทั้งราคาแล้วก็คุ้มทั้งรถสวยด้วยนะคะ
สำหรับราคาโปรโมชั่นของ Xpander คันนี้นะคะ จากราคาปกติอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ วันนี้นะคะจัดโปรโมชั่นสุดคุ้มนะคะ สบายกระเป๋า และยังได้รถ7ที่นั่งไปใช้งานนะคะ ราคาอยู่ที่ 475,000 บาทค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังได้บัตรคูปองเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง MMS Boss นะคะ ให้ลูกค้าด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ติดต่อเบอร์โทรด้านล่างหรือ inbox เข้ามาในแฟนเพจได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ